เมงกลาบาสวัสดีค่ะใหม่สุงค่ะตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงอีกแล้วนะคะวันนี้น้องแป้งจะมาทำกินหางหมูตีแย่นนี่มากะวัดอามีลาซาเมเนาะอันนี้น้องซงပြแล้วไหม อ่ากินฮาดามีแม่กินฮาดาที่มาวัดอามีอ่าก็จะเป็นหางหมูนั่นเองนะคะก็ซึ่งเราสั่งเนื้อหมูเขาเขาก็เอาอันนี้มาให้เราด้วยนะคะ ทำไมหางมันสั้นๆอย่างเนี้ยเออก็อันดับแรกนะคะน้องแป้งจะมากินกับอะไรนั้น มารอดูให้มันสุกก่อนนะคะอ่า เดี๋ยวไปย่างต่อก่อนค่ะ ปาเน่ลาซ่าเมตัว อือหือฟังจริงเนาะ เดี๋ยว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 ย่างก่อนนะคะน้องแป้งตัวตีมาเออจีไว้ก่อนค่ะติมไม่ได้จะมากินหางหมูค่ะหางหมูหางหมู สาวสาวกินหางหมู ลาบีลาบีลาบี
เออมันไกสั่งเอาหมูย่ำคนไหนนะ
มาแล้วนะคะนี่หางหมูย่างมาแล้วนะคะก็จีมาแล้วนะคะตาลิกโตกินลาบีเนาะติมา วัดอามี จะจ้ามาตะเข้า เสร็จนี่มาตะเข้าซ้ายไม่ถึงเลยเนาะ
ไม่กินเลยพอ
อุ้ยดูดิ หางหมูไม่ค่อยได้กินเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นลิ้นนะคะแต่ว่าน้องแป้งไม่กินนะตาชาเนาะวายชา เข้าซ้ายแล้วไหม
เสียวหอม
ไปปงในซ้าแม่ไปปงมงแน่ตา အမျိုးရှိတယ်ပပုံမုံနဲ့စားမယ် เอานิ่งยิบเหรอแม่เฮ้อ โอ้ยตกตั้งไปละ เอานิ่งยิบเฮ็ดไหนเหรอเออเฮ็ดที่ไหนเหรอ น่ากิน อยากกินแล้วอ่ะ
เสียวหอมเลย
วิขอชิม ฮอน เดี๋ยวน้องแม่จะกินดูกับน้ำจิ้มถั่วเน่านะคะก็อุ้ยซาเมซาเม อายาตาเป็นลูกเล็กยบยาไหมเนาะ อืม หอมอ่ะ หอม มวยเด้ อืม
ก็กิน
อืมเพราะว่าแม่เต้ๆบรรลุแล้วเนี่ยเป็นหางอีกก็คบกินเนาะ
มีอันหลบฟัดนะ
ตลกอ่ะ อืม
ตัวในมันกบออกหมดอ่ะ
โอ้หนังเหรอนั่นแหละ ทำไมอ่ะ อืมใจได้ดูตอนสามสามเลยเนาะ อืม
อันนี้ยังไง
อร่อย หาง ฟังเสียงก็พอแล้วนะกักกักกัก เมื่อหางหมูทำไมอร่อยแล้วกินแล้วฉลาดก็บอกใช่ไหมกินหางหมูยังวะใครเรียกกินหางหมูหนึ่งได้ คือปกติแล้วถ้าเขามีงานก่อนไงถึงจะได้กินหางหมู
มันกินแล้วอีตกตังอ่ะมันดัดข้ามผีกินหางงูอีตกตัง
หางเหรอ เราเขาดีหินมันกินได้นะ
เก๋ อืม นี่ก็หวานไม่ว่าแน่นี่ก็หวานนะแน่มันกินได้แล้วแน่อย่างหวานแน่
อื ม โอ้ย
กูน้ำมัน
กินกับถั่วเน่าเจ้าสนุยนะคะ เฮ้ยหวานมากเลยอ่ะ เฮ้ยคือแบบไม่ได้กินแบบนี้มาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วมั้งเนี่ย
อืมเป็นข้างเรียกอะ
อืมอร่อย อืมกำกำกำ อืม กินกับน้ำแป้งนะคะเขาต้องเป็นอย่างนี้ เว้ย เก็บกินก่อน
ยังเหลืออันก็ได้ไง
อ๋ออันนี้ไม่เอา กินอะไรดีเนี่ย
มา
กินมัน กินมันไหม กินกินกิน
นี่
โอ้ยมันโอ้ยมันมันยังอร่อยอ่ะ
เขาก็กินจ้ำนะเขาก็เงียบกินจ้ำนะ
อืม เดี๋ยวปิดคลิปแล้วเดี๋ยวหลายคนจะยั่วเอา อืม ขอกินหลังกล้องก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย หวานเกาเด very good ไม่หวานนะ เดี๋ยวเข้าไป อืม
โอ้ยนะแก
อ๋อทีเนี้ยเขาขายเนอร์เอาปีพักตัวขายจะไหนกันนะ วัดตาวะ มีไหม เดี๋ยว น้องไอ้ก็มาด้วย ไปได้ไหมเนี่ย เปิดเลยเลยมีกัดออกมาแล้วนะ
อีอะ
ไก่ก็มี เอาอย่างเดียวกันไหมมั้ง โอ้ย พี่นั่งเสียงรถเขาขายเนื้อนะ
เขาไม่เลยเนาะ กาดกาด
ก็ เอาตั้งที่จ้างให้ถามมันดูว่าจัง
เสียงอ่ะ
เชียงราย
มาเสียเมีย
ทงมันก็หักข้างมาไกลแค่อันเนี่ย
หาเอามาแกไปมาว่ามีสองป่ามาเนี่ยก็ไข่เลยไข่กี่กิโลกิโลเนี่ยมี
ไม่อย่าปีกับจุ๊บพ่อรอมากับจุ๊บให้หัง
มันมันจะที่ไหนมี มีเจกันเนี่ยมันเป็นหลายที่ผมที่เรา
ต้องอยู่เว้นระยะห่างไกลๆแบบนี้เวลาจะซื้อ
ก็หันทางไง
ขึ้นต้นไม้ก็หันเฮ็ดผม
แล้วไอ้เล่นในคือมาดีเผือที่เอาเงิน
ก็ไปขึ้นมากก็เดี๋ยวก็ผัดผัก
ปักกันจอนหักสู้เอาหักสู้กันรักชู
ทำตุ้งขายเจือ
เขามาหับปะ
มาหาปลาเกินโอโล
เขามาหับปะ
เอาสองมาหาปากโอ
พักกี้เอา
ทางดียังไม่ได้แล้วเอาเลย
พักกี้ขายสื่อนั่น
มาค่ะ ถ้าที่เขาปะหับปะ เขาจะอ้าง
พักกำจอนนั่นนะแม่พักกำจอน
ว่าเราจะว่ากันเลยนะ
เอาค่ะ
พักกำจอนอาวันแกพักกำจอน
ว่าจะที่เรียน ว่าถึงอะไร
สองมาหาปากนะ
เอาเขามา 我这小口钱啊，就那里，小口行啊，我那嘛小亏了。
ครับสวัสดีทุกทุกท่านนะคะอาลงก็เมงกลาบาที่มันน่ที่มันน่าเข็นเลยบ่เนาะเห็นที่เห็นยตอเวยแต่အချင်းဒီမြင်ကွင်းမြင်တွေ့ရတဲ့အဲကျမနေနေတက်ပွန်းကျင်လေးကိုပေါ့နော်ก็ได้เห็นทั้งบรรยากาศที่น้องแป้งในชุมชนที่หมู่บ้านน้องแป้งได้อยู่เนาะก็ตอนนี้นะคะเขาปิดตลาดนะคะแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีตลาดหนองนวลเนี่ยก็เปิดให้ ขายสินค้าเออขายผักอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ตลาดก็ปิดนะคะทำให้คนชาวบ้านคนในชุมชนก็ขายตามจุดเป็นพื้นที่แบบนี้นะคะอายินนงอาดอน้องนนซีรีชีดาบอนอคูโดเป็นไลปีและเบมาเบยางยาเดအခုမြင်တွေ့ရတဲ့ဗီဒီယိုလေးကိုကြိုက်ရင် like and share လုပ်ပေးအောင်နော်ก็หากใครชอบคลิปวิดีโอของน้องแป้งในตอนนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก็มีทั้งขายเนื้อหมูก็มีบ้างนะคะส่วนเนื้อวัวก็มีนะคะต้องไปเช้าๆนะคะถ้าไม่ไปถึงไม่ไปเช้าเนี่ยก็อาจจะหมดได้นะคะอย่างวันนี้ก็คือหมดเลยไม่เห็นเลยนะคะถือว่าน้องแป้งตื่นสายเลยเลยความจริงก็ไม่สายนะคะ มีทั้งผักผักกาดก็เออคนที่มีสวนเนาะเขามีสวนทำขายประจำอยู่แล้วเนี้ยเขาก็เออเอามาขายตามหน้าบ้านตามซอยบ้านแล้วก็ตามถนนอย่างเงี้ยก็ทำให้คนในชุมชนได้ไปซื้อกินนะคะก็ ประมาณนี้ค่ะวันนี้น้องแป้งก็ปกติน้องแป้งก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเลยนะคะคือวันนี้อยากจะไปถ่ายบรรยากาศให้ได้รับชมก็เลยออกไปค่ะก็ได้เห็นเพียงเล็กน้อยนะคะก็เป็นระยะห่างไกลๆกันนะคะโอเคแล้วเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวปิดคลิปอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะว่าแถวบ้านของท่านเป็นยังไงแถวบ้านของเราคือแบบได้เห็นเป็นแบบนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ บ๊ายบาย
สาวทำไม
ไม่ซุงค่ะสวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါအားလုံးကိုနှုတ်ဆက်တယ်အခုလက်ကထဲရောက်နေနော်သူများချန်တယ်အခုတော့ချန်တယ်ပေါ့အေးก็ตอนนี้นะคะน้องแป้งมาหนองค่ะเอาบรรยากาศเพียงเล็กน้อยนะคะ มาส่งข้าวคุณพ่อทำนาค่ะเออคือวันนี้ไม่ได้ทำนานะคะแต่ว่าเออมาดูมาดูมาดูนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะคะเส้นทางเฉมอะ ดูดิ คือตอนตอนเนี้ยเราไม่ได้มานาประมาณหลายวันนานมากๆเลยนะคะ และก็แท้รามายาวแต่ตโตจ้าพี่น้อง ก็ต้นยานี่คือขึ้นเยอะมากเลย ดูต้นข้าวโพดของคุณพ่อนี่ใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวพามาชมก่อนวันนี้สาวแป้งพาชมในท้องทุ่งนานะคะ เนี่ยต้นข้าวโพดของคุณพ่อที่บนถนนที่ตัดใหม่อ่ะ อือหือข้าวโพดเนี่ยก็โอเคอยู่นะ ข้าวโพดสีแถวปะเนี่ย ใช่แน่เลยเพราะมันเล็กๆอ่ะ นี่ โอ้โหต้นข้าวนี่คือแบบเริ่มสูงมากๆมากๆแล้วนะคะนี่อุ้ย เนี่ยคุณพ่อก็มาดูน้ำดูนาดูอะไรดูหนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องแป้งก็กับคุณแม่นะคะแล้วก็มาส่งเข้าค่ะ นี่ โอ้ยข้าวโพดสวยงามมากถักเบียร์ให้เลยดีไหมเนี่ยสมิจิเปแม่ยางบูเลโอ สวยงามธรรมชาติ คืออยู่ในท้องทุ่งนาอย่างเงี้ยมันจะสดชื่นมากเลยนะ อือหือ มีกากหมูด้วยวันนี้เอ่อวันนี้ทำกับข้าวมาให้คุณพ่อมี เอ่อเนื้อหมูอุ๊บ อาหารคนเชียงตุงนะคะแล้วก็มีทั้ง เอ่อผักกาดคั่วปะคั่วผักกาดนะคะแล้วก็กากหมูน้ำพริกด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูในหนองกันก่อนเลยว่าตอนนี้มีน้ำเยอะแค่ไหนนะคะ เยกันถ้ามาตาจี้แม่เตียอเพอเพอารมณ์ดับเนาะแล้วก็แท้ยาวเหนียวทมินหลับโป้เด้ อืมน้ำเยอะต้นหญ้าก็เยอะ นี่ดูดิ โอ้โหต้นหญ้าคือเยอะมากแล้วนะคะเนี่ย ดูน้ำในหนองของเราจ้า อือสวยงาม นี่ก็กระท่อมน้อยนั่นเองนะคะ
ยาวมันยาวมาเลยมันขัดกันเลย ต้องไปในที่โป่งนะดินเนี่ยมันยันนั่นเนี่ย ต้นเป็นคุดเลยไหนเยอะเลยตั้งนานพวกผมโห
ต้นหญ้าขึ้นแบบเยอะมากแล้วนะคะแล้วก็พืชผักอะไรของเราต่างๆก็เริ่มติดแล้ว เนี่ยดูดิ ต้นหญ้าคือขึ้นเริ่มเยอะแล้ว นี่ดอกจำปาหรือว่าเอออะไรอะไรนะ ดอกด้านทมก็ติดแล้วนะคะเนี่ยน้ำก็ไหล โอ้โหดู ธรรมชาติสวยงามมากวันนี้พามาดูนะคะ วันนี้มาเดินเอาบรรยากาศ ธรรมชาตินะคะนี่ นี่ต้นกล้วยก็เริ่มโตแล้วนะเดี๋ยวให้ดู มังกับยอปินและจีลาบิโน ก็เริ่มโตแล้วนะ หญ้าเริ่มขึ้นเยอะแล้ว เงียบกินในจีลาบีอ่าคุณพ่อมาแล้วนะคะ อือ โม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 เลเยต่อต่อจีไลดา โมเลเย ฝนตกหนักมากนะคะตอนนี้โอ้ยฝนฝนฝน ฝนตกหนักมากค่ะ เมงกลาบาสวัสดีค่ะไม่สูงค่ะไม่สูงผู้บันแห้งช่องน้องแป้งกิ้งตุงค่ะอาลงกุนน้องซัดเดအခုအခုကမုံထလာလုတ်ပြမယ်နော်ရှမ်းပြည်အရှိပိုင်းရဲ့မုံတစ်ခုကနော်လဲလဲလေးနဲ့နော်အရင်တော့စောဟွာလေးအဲစန်စန်မုံစန်မုံရင်နဲ့စိန်ထားလိုက်မယ်ဟိုကအီအီလေးနဲ့စိန်ထားမယ် မုံအီအီလေးပါအီလေး <laughs> ရင်တော့ဒါ เก้าเนี้ยสันเนาะเก้าเนี้ยสัน ก็น้องแป้งนะคะจะมาทำกิน เอ่อขนม พี่น้องไทยใหญ่อีกแล้วค่ะเอ่อประมาณโลไปโลคอเลยมงเท่าล่ะ ประมาณปีมาตัวดงมงเท่า ลำเดียว เอ่อประมาณปีมาเลเซียเนาะ ตาลี ยีน่าสิงฮะเลยตัวพี่เนี่ย อืม วี ยีน่าสิงฮะแล้วไหมน้อง อาลีกาดอนนั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นงานะคะ แต่บอกว่ามีตัวในจอแม้ อุ้ยร้อนมาก ก็จะคั่วด้วยเตาฟืนนะคะ มาแล้วนะคะตาลีก็เท้าละบีบี ทันเย่ยีพี่พี่บนเนาะอืมแต่จ้าพี่พี่บเทบนเนาะ ก็น้องแป้งจะใส่น้ำอ้อยนะคะเนี่ย มองเทาลียาลาบีเนาะอันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะขนมอะไรนะ ขนมไส้เทียนปะ เนี่ย นึ่งมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูเลย ขีดยาไหม หืมเป็นเลยเลย โอ้ยน่ารักชิเสียเลย เดี๋ยวจะตัดกินเอานะคะ มันมีไส้ข้างในด้วยนะแต่มันไม่ติดนะมันแก้ปูหนอเฮ้ยนี่ น่ากินไหม เฮ้ยดูดิ มีไส้ด้วยซาจริงแล้วไหม อืม อร่อย อืม มีเยอะอยู่นะ อืม อืม อร่อยมากยังก้าวเลยเนาะใจเองมากว่าก็ลกซาโลย่าเนาะเลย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 บอลเนาะอืม ก็คือแบบของกินแบบง่ายๆนะคะ หากใครชอบก็ทำตามน้องแป้งได้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ไปกันนะคะ บ๊ายบาย မင်္ဂလာပါ สวัสดีค่ะ ไม่ซุงค่ะกูก็มาเร็วน้องแป้งติมาเฮ็ดกินข้าวค่ะข้าวกลางวันค่ะเออติเฮ็ดกินผัดผักผักกะเพรานี่ค่ะเนาะถ้าว่าเอาประมาณรู้ว่าเป็นลูกคอเลสว่าปิ่นเซ้งทมินบ่เนาะว่าเลยมิจินามาตัวดงอ่ะผักกะเพราหัว ဆိုင်တဆိုင်ဝင်သွားတော့လေဖတ်ကဖောက်ဆိုတာလေအရန်စားချင်တယ်တလားအဲ့နဲ့သူတို့တော့မေးတော့သူတို့မသိဘူးအဲ့နဲ့သူတို့စီသူသူတို့ကပြောပြလိုက်တယ်ပင်စိမ်းထမင်းလက်ပင်စိမ်းထမင်းဆိုတာရှမ်းလိုရှမ်းလိုပြင်လိုက်ဆိုရင်လေပင်စိမ်းဆိုရင်အကမ်တိုင်းတเป็นหมักกอกกาเออถ้าก็ถามว่าเป็นข้าวหมักกอกอ่ะใจโยเนี่ยเออสุดท้ายมันก็เป็นผักกะเพราในเขาอ่ะเออเขาก็กล้าพูดด้วยนะนี่เออโง่มาตั้งนานนะคะเนี่ย เออก็อันนี้นี่กำทาวากะตีในเมืองมันเนี่ยเขาตีห้องปินเซ้งทมินเนี่ยค่ะเนาะเพราะว่าอยู่ตีในกิ้งตรงก็ห้องว่าผักกะเพราในอยู่ค่ะเนาะแม่โหระพาเอียงก็ผักกะเพราอ่ะเนี่ย อ่ากำไทยก็ตีห้องว่าผักกะเพรานั่นค่ะเนี่ยเนาะเมื่อเร็วก็ตีมาเฮ็ดกินผักกะเพราในค่ะมีต้นมันในค่ะเนาะอ่ามาต้อยกันค่ะ สุดลายเฮ็ดของน้องแป้งจะเป็นจึ้งหื้อในเนาะอืม ที่ประวัติในเมืองไทยกับห้องผักกะเพรานั่นน่ะเนาะ โอ้แต่ไรปีไงยตีแน่เจ็ดตุ่มผิวเท้า เอวสองเทแล้วไหม ว้าว เป็นอัตราแท้ไหม อัตราหยีแค่ใน <laughs> หยีแค่ติดตาแท้ๆเลยดอก นี่น้ำแป้งก็จะใส่หมูนะคะโอ้โห หมูก็แข็งหมดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ รสดีชูรสนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใส่เกลือ นิดหน่อย คือน้องแป้งจะมีน้ำซอสกะเพราด้วยนะคะ ก็น่ากินมากแล้วนะคะเนี่ยใส่ผัดกะเพราลงไป ซาเก้าไม่ป่งไม่เนาะ <laughs> เรียบร้อย ก็ได้มาแล้วนะคะผัดกะเพราน้องแป้งนี่ก็คือเป็น ผัดกะเพราหมูสับนั่นเอง <laughs> ยาลาปิเนาะปินเซ้งทามินทามินปูปูเน่สวยโอ้โห very good อาแม่ ตอนนี้ก็จะมากินกับข้าวสวยๆแล้วนะคะจะมากินเบิ่งแต่ว่าฝีมือน้องแป้งมันแซ่บขนาดไหนเดี๋ยวเจ้าดูดิ น่ากินนะคะเนี่ย น้ำลายไหลเลยอะ ผัดกะเพรากินกับข้าวสวยๆ ข้าวร้อนเนี่ย อืม หมูอร่อย อร่อยก็คือหมายถึง หวาน หวานก็คือก้าวเดสามภาษานะคะ อืม อืม อร่อยมาก อืมข้าว <laughs>
กล้องเลยกล้อง
ก้าวเดงายกดีเลยสัตว์เด อืม ก้าวมา อืม very good เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง อืม มันอร่อยแป๊ะ อืม อืม
เออหวานบาน